สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎ พบกับ channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาทั่วไป สถานการณ์โดยภาพรวม ในด้านการงาน การเงิน ความรักสุขภาพ ของชาวราศีกรกฎ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ สำหรับท่านที่มีลัคนานะคะ อยู่ในราศีกรกฎ ก็ดูควบคู่กันไปได้เลย จริงๆแล้วการดูจากลัคนาเนี่ยจะแม่นจะตรงที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าลัคนาเนี่ยมันเป็นการแสดงตัวตนเนื้อแท้ของเราเลยนะ คือเวลาเกิดของเราเวลาตกฟากของเรานี่แหละค่ะ บางคนเกิดวันเดือนวันเดือนวันวันเดียวกันเดือนเดียวกันปีเดียวกันดวงยังไม่เหมือนกันเลย ดังนั้นถ้าเพื่อนๆทราบลัคนานะคะ ก็ให้ยึดตามลัคนาเลย แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ทราบลัคนา แต่รู้เวลาเกิดก็สามารถไปหาลัคนาได้นะคะ เข้าไป search ใน Google เลยค่ะ วิธีการหาลัคนาก็จะมีเว็บไซต์ให้เราเข้าเราให้เราไปเติมนะคะ รายละเอียดเขาจะคำนวณมาให้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่รู้เวลาเกิดจริงๆ ก็ยึดตามวันที่เกิดกับเดือนเกิดก็ได้ค่ะ ดูตามราศีนะคะดังนั้นราศีกรกฎนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมค่ะ ก็การทำนายพยากรณ์ของเก๋นะคะ อาศัยโยกเกณฑ์ของดวงดาวเนี่ยเป็นหลัก แล้วก็ใช้ไพ่นี่นะคะ เป็นส่วนขยาย แล้วก็ใช้จิตสัมผัสของเก๋ดึงเรื่องราวที่เห็นออกมาพูดสิ่งหลักๆให้เพื่อนๆได้รับทราบรับรู้นะคะ แต่อยากจะขอความกรุณาเพื่อนๆนิดนึงนะคะ ว่าการชมคลิปเรื่องราวแบบนี้เนี่ย ขอให้เพื่อนๆมีวิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็มีสติในการรับชม เพราะว่า ถูกต้องค่ะ เรื่องราวของโหราศาสตร์ดวงดาวอาจจะเป็นอิทธิพลหนึ่งของชีวิตของเรานะอ่ะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือการกระทำของเราในทุกๆวันนะคะ ต้องบอกว่าการกระทำในอดีตส่งผลถึงปัจจุบัน และปัจจุบันก็ส่งผลถึงอนาคตนะ ถ้าเราทำปัจจุบันทำ ทำวันนี้ให้ดี อยู่ในศีลธรรม มีสติในการดำเนินชีวิตนะคะ แล้วก็เอ่อเขาเรียกใช้ชีวิตไม่ประมาทนะ เมื่อดวงดาวแล้วก็อยู่ในเขาเรียกว่าเหมือนกับไม่ย่อท้อนะ คือถ้าช่วงไหนดวงดาวเดินดี คุณทำชีวิตดีๆ มันจะยิ่งส่งคุณขึ้นไปอีกนะ แต่ถ้าช่วงไหนมีเรื่องราวอะไรเตือนมาเราเห็น เรารู้ดวงแล้ว เราก็สามารถมาระวัง เขาเรียกระแวดระวังภัย แต่ไม่ถึงกับอย่าทำให้จิตต้องหลอนนะคะ เหมือนกับเรา เรารู้ดวงก่อน เราก็จะสามารถเอ่ออุดรูรั่วต่างๆไว้ได้นะ ดังนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดนอกเหนือจากพลังของดวงดาวก็คือการกระทำของเรานะคะ ดังนั้นทำวันนี้ให้ดีที่สุด รับรองว่าจะต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเพื่อนๆทุกคนแน่นอนค่ะ ทีนี้เรามาดูถึง เอ่อ เขาเรียกว่าเรื่องราวในเดือนนี้ อ่ะ ประทานโทษนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะคะ ว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎบ้าง ต้องบอกว่าชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎเนี่ยนะคะ เป็นชาวธาตุน้ำนะ แล้วก็ ไม่ใช่นะ เป็นน้ำจริงๆเลยค่ะ เป็นน้ำ เป็นน้ำที่มีความอ่อนไหวมากที่สุดนะ กระเพื่อมง่ายที่สุด อะไรกระทบใจกระเพื่อมง่ายที่สุด แต่ด้วยความที่สัญลักษณ์เป็น เป็น เป็นรูปปูถูกไหมคะ ดังนั้นหลายหลายคนอาจจะสร้างเกาะกันบังเหมือนเปลือกปูนะคะ ให้คนไม่รู้ถึงสิ่งที่อยู่ภายใน แต่จริงๆแล้วข้างในของคุณกระเพื่อมมากๆนะคะ ยิ่งถ้ามีอะไรมากระทบใจแล้วก็จะเป็นมากกว่าคนอื่นทีเดียวนะ แล้วก็สามารถจิตตกได้ง่ายนะ แล้วก็ดึงจิตได้ยากด้วย บางคนจะรู้สึกว่าอยู่ในลูปเดิมๆว่นเว้อได้ง่ายนะ ทีนี้ต้องบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ย ดาวราหูเนี่ยนะคะ ไปทับลัคน์ชาวกรกฎ ดังนั้นช่วงปีที่ผ่านมาบอกเลยชาวกรกฎจะอยู่ในความอึมครึมหลายคนนะ ขมุกขมัว ไม่มีความสุข หาทางออกไม่ได้ กลับไม่ได้ไปไม่ถึง รู้สึกตรงนั้นก็ไม่ใช่ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่ที่ของเรา อัน มันอาจจะรวมทั้งเรื่องงาน ความสัมพันธ์ ความรู้สึกภายใน ความสุขในการดำเนินชีวิตนะคะ ต้องพูดอย่างนี้เลย หลายหลายคนนะ ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ย รู้สึกเหมือนตัวเองไร้ค่าด้วยซ้ำนะ ชาวกรกฎนะ คิดแม้กระทั่งว่าตัวเองเนี่ย ไม่น่า คือไม่รู้ว่า โลกนี้มีที่ยืนสำหรับตัวเองหรือเปล่านะ หลายหลายคนจะรู้สึกว่าไม่รู้เกิดมาเพื่ออะไรด้วยซ้ำนะ ชาวกรกฎบางคนเป็นถึงขนาดนี้ แล้วก็ดึงจิตตัวเองเข้ามาลำบากมากทีเดียว แต่ต้องบอกเลยนะคะ พอตั้งแต่เข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ หลังจาก ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ดาวราหูได้มูฟออกจากคุณแล้วนะ ออกจากลัคนาคุณแล้ว ไม่ ไม่ทับลัคคุณแล้วล่ะ เข้าไปทางอื่นแล้ว ไป ไปอยู่กับลัคนาอื่นแล้ว ดังนั้นคุณจะได้รับสัมผัสพลังถึงความปลอดโปร่งโล่งสบาย คุณจะรู้สึกถึงความเคลียร์พลังงานอะไรต่างๆออกไปได้ หลายๆเรื่องคุณรู้สึกมันจบ มันสิ้นลง หลายๆคนนะได้จบเคลียร์ปัญหาอะไรต่างๆ หลายๆคนตื่นรู้ปล่อยวาง มีสติขึ้นมาเอง เสถียรขึ้นมาเองนะ แล้วก็ต้องบอกว่าและ ที่สำคัญที่สุดมันยังมีอิทธิพลของดาวพฤหัสอะดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่นะ เป็นอยู่เขาเรียกไปอยู่ในในภพสุภะภพที่เดินดีมากของชาวกรกฎนะ แล้วก็มันจะส่งผลอิทธิพลมากๆในเรื่องของการงาน ต้องบอกว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะคะ จะเป็นปีหนึ่งที่ชาวกรกฎจะได้รับถึงความสำเร็จในเรื่องของการงานนะ จับต้องได้เป็นรูปธรรม จากช่วงที่ก่อนที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่า เรามาอยู่ที่ทำไม ใช่ที่ของเราไหม ทำไมเราอยู่ผิดที่ผิดทางหรือเปล่า หลายหลายคนจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะอ่ะ เช่นยกตัวอย่างนะ คือต้องบอกว่าปีนี้ความสำเร็จเรื่องการงานคือจะเห็นชัดเลยตั้งแต่พอหลังจากมีนาขึ้นไป คุณจะเห็นถึงความสำเร็จในเรื่องของการงาน หลายคนจับต้องความสำเร็จได้ หลายหลายคนมีการปรับเปลี่ยนไปสู่ตำแหน่งใหม่ ได้กินตำแหน่งใหม่ โยกไปอยู่ในที่ใหม่นะ หรือมีการโยกย้ายปรับเปลี่ยนขยับขยายเติบโตนะ หลายๆคนเติบโตในสายงาน ถ้าเราคนไม่ได้คุณไม่ได้เปลี่ยนออฟฟิศใหม่ ไม่ได้เปลี่ยนบริษัทใหม่ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ หรือได้ขยายเติบโตเป็นสิ่งที่สูงขึ้น หรือถ้าบางคนไม่ได้ไปไหน แต่คุณกลับรู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้น รู้สึกว่าที่ตรงนี้เป็นที่ของคุณอ่ะ รู้สึกอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ มีเขาเรียกบรรยากาศภาพรวมของออฟฟิศรู้สึกดี แต่ก็เช่นเดียวกันหลายหลายคนอาจจะก่อนหน้านี้ปีหกหนึ่งอาจจะออกจากงานที่หนึ่งมาไม่ว่าคุณจะออกเองหรือว่าถูกอะไรมาก็แล้วแต่แต่เข้าปีหกสองคุณจะมีพลังแล้วก็เริ่มตั้งต้นตัวเองใหม่เริ่มหางานใหม่ซึ่งบอกเลยคุณจะมีโอกาสได้งานแต่คุณก็ต้องไขว่คว้าออกไปด้วยนะคะคือจังหวะเวลาที่การเริ่มต้นใหม่หรือได้รับอะไรใหม่ๆจะเข้ามาสู่คุณซึ่งจะเป็นสิ่งที่จะเป็นตัวคุณมากนะต้องบอกอย่างนี้แต่ถ้าใครเนี่ยชาวกรกฎท่านไหนเรื่องงานไม่ได้มีปัญหาอะไรมาปีหกสองจะเป็นปีหนึ่งที่ความสำเร็จเรื่องการงานของคุณจะดีนะใครทำงานเกี่ยวกับงานโปรเจกต์งานวิจัยหรือสร้างผลงานอะไรต่างๆงานของคุณจะได้รับการยอมรับนะคะได้รับการยอมรับด้วยนะ ทีนี้แม้กระทั่งใครทำเรื่องงานมันรวมทั้งธุรกิจการค้าขายต่างๆด้วยนะ แต่ต้องบอกว่าปีนี้จะเป็นปีหนึ่งเนี่ยที่ชาวกรกฎนะคะถ้าคนหนึ่งคนใดก็ตามแต่ยังหาตัวตนอะไรไม่เจอเหมือนกำลังหาช่องทางจะทำมาหากินหาธุรกิจอะไรอยู่นะขอให้เป็นปีหนึ่งที่คุณเข้าเข้าเหมือนกับว่าเข้ามาเรียก เรียกพลังข้างในถามสิ่งข้างในว่าคุณชอบอะไรนะแล้วก็ใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์คือต้องบอกว่าปีนี้เนี่ย พลังแห่งโซเชียลมีอิทธิพลกับชาวกรกฎนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่า มันมีดาวมฤตยูเล็งมันมันเกี่ยวพวกโซเชียลโซเชียลได้อย่างเงี้ยค่ะทีนี้ต้องมันต้องบอกเลยว่าคือใครก็ตามแต่ถ้าเราเล่นเฟซอยู่แล้วเล่น ไอ จี อยู่แล้วก็พยายามเอาเอาทำให้มันเป็นประโยชน์ทำให้มันเกิดรายได้ได้ถ้าคุณกำลังหาอาชีพอยู่หรือหาอาชีพเสริมอะไรอยู่ก็พยายามหรือว่าเอาธุรกิจของคุณเข้าไปอยู่ในโลกของออนไลน์เยอะๆโลกโซเชียลเยอะๆจะส่งผลสำเร็จให้คุณได้ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะหรือบางคนอยู่ดีระหว่างเล่นๆอยู่ก็เกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาเอาสิ่งที่เรามีอยู่นี่แหละแต่เข้าไปในโลกออนไลน์อ่ะของที่เรามีอยู่หรืออะไรก็แต่เป็นความชอบส่วนตัวความสามารถส่วนตัวที่มีก็สามารถทำเป็นรายได้ให้กับคุณได้นะคะนะคะมันจะเป็นรูปแบบเป็นแบบนี้ดีกว่าเล่นเขียนเขียนหน้าจอเล่นไปวันๆนะจ้ะทีนี้ แล้วก็ต้องบอกอีกนะอย่างนึงนะคะว่า ชาวกรกฎเนี่ยนะคะในในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยจะเป็นปีหนึ่งที่เขาเรียกว่าบรรยากาศของผู้คนที่อยู่รายล้อมตัวคุณน่ะมันจะมีความสุขขึ้นคุณจะได้รับการยอมรับจากแต่ก่อนนี้หลายๆคนจะรู้สึกว่าอยู่ตัวเองไม่ได้รับการยอมรับจากผู้คนแต่ในปีนี้นะบรรยากาศเหล่านั้นจะคลี่คลายไปไม่ว่าจะจะเป็นการปรับใจของตัวคุณเองด้วยนะแล้วคือ หรือว่าสภาพแวดล้อมต่างๆมันเหมือนมันหายไปเองบางคนที่ทำงานเดิมเพื่อนร่วมงานกลุ่มเดิมแต่ทำไมพอเข้าปีหกสองเนี่ยพอตั้งแต่หลังกุมภามีนาเป็นต้นไปความรอมชอมความเข้าอกเข้าใจมันเกิดขึ้นนะคะคุณจะได้รับการยอมรับนะที่สำคัญที่สุดอย่างน้อยชาวกรกฎในปีหกสองนี้คุณยังได้รับการอุปถัมภ์นะคะไม่ว่าจะเป็น ผู้เจ้านายผู้ร่วมงาน connection ต่างๆเพื่อนร่วมงานต่างๆนะใครอะไรก็ตามแต่มีปัญหาอะไรมาก่อนหน้านี้อยู่ดีมันเคลียร์ไปได้เองหายไปด้วยไปได้ด้วยตัวเองหรือคุณอาจจะปล่อยวางขึ้นนะแล้วก็ใจคุณเสถียรขึ้นทุกอย่างมันก็เหลือมันก็คลี่คลายไปบรรยากาศหลายอย่างมีความสุขนะคะใครทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมจะร่วมมือร่วมใจกันดีขึ้นใครมีปัญหาเรื่องลูกน้องบริวารอะไรมาก่อนหน้านี้นะจะเหมือนกับว่าคุณจะได้คนใหม่ๆมาเสริมทัพทำให้งานของคุณเดินหน้าต่อไปนะคะมันจะเป็นรูปแบบเป็นแบบนี้นะ ต้องบอกว่าเอ่ ภาพรวมของการงานเนี่ยค่อนข้างไม่ใช่ค่อนข้างนะดีนะสำหรับชาวกรกฎ ทีนี้อีกนิดนึงนะคะถ้าใครบอกว่าตอนนี้ว่างงานอยู่เหมือนที่เก๋บอกหาตัวตนหางานอยู่ขอให้คุณอย่าท้อนะเมื่อดาวมันเดินดีเหมือนที่บอกถ้ามีดาวเดินดียิ่งคุณไขว่คว้าหาโอกาสจังหวะความสำเร็จจะมาคุณอาจจะได้พบได้เริ่มต้นอาชีพใหม่ๆตัวตนใหม่ๆสิ่งที่เป็นตัวตนของคุณจริงๆงานที่คุณทำแล้วมีความสุขจริงๆเป็นตัวเองไม่กดดันนะบางคนอาจจะต้องออกจากงานเก่ามาเพราะมันกดดันมากผลตอบแทนน้อยโดนเอาเปรียบแต่ในปีนี้ถ้าคุณพยายามไขว่คว้าหาโอกาสหาช่องทางสมัครงานไปที่ต่างๆคุณจะพบสิ่งที่เป็นตัวของคุณนะคะ เอาล่ะทีนี้ต้องบอกว่าเรื่องของการเงินก็โดดเด่นไม่แพ้กันนะต้องบอกว่าชาวกรกฎเรื่องของการเงินมันจะตามจากเรื่องของการงานนะคะปีนี้บอกเลยนะว่าเรื่องของการเงินเนี่ยก็จะส่งผลจากความสำเร็จของเรื่องของการงานและต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่าปีนี้ชาวกรกฎหลายหลายท่านจะมีสติมากขึ้นในการใช้เงินนะคะเพราะช่วงที่ผ่านมาปีหกหนึ่งหลายหลายท่านใช้เงินสนองนี้ตัวเองใช้เงินบำบัดความเครียดใช้เงินบำบัดความเศร้าหรือหลายคนอาจจะมีปัญหาติดขัดเกี่ยวกับเรื่องราวของการเงินเป็นหนี้สินคงค้างเก่าๆบัตรเครดิตหนี้บ้านหนี้รถแต่ในปีนี้คุณจะจัดระเบียบสังคมเกี่ยวกับเรื่องการเงินได้ดีสามารถเคลียร์ปัญหาต่างๆไปได้แต่บอกเลยนะพยายามคุมสติให้มั่นนะคะหลายหลายคนอาจจะยังหนี้สินไม่หมดแต่คุณจะเบาลงนะแล้วคุณจะเหมือนกับพอเพียงขึ้นนะหลายๆคนก็จะมีสติในการใช้เงินมากขึ้นจะพูดอย่างนี้แต่ถ้าเกิดใครนะคะเรื่องการเงินดีอยู่แล้วหลายๆท่านก็อาจจะเอาเงินที่มีอยู่เนี่ยไปต่อยอดนะไปลงทุนไปทำอะไรเพื่อให้เกิดผลกำไรนะในอนาคตนะคะ ทีนี้สำหรับสิ่งหนึ่งที่ยังรู้สึกว่าเปลี่ยนเหมือนกันชาวกรกฎก็คือเรื่องราวของความรักนะต้องบอกว่าปีหกหนึ่งเนี่ยความรักของชาวกรกฎเนี่ยยังไม่ค่อยลงไม่ค่อยไม่ค่อยได้ดั่งหวังนะหลายๆคนยังไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งหวังหรือจะเป็นความรักแบบห่างๆแบบห่วงๆนะคะแต่พอเข้าปีหกสองเนี่ยต้องบอกว่านะความรักคุณจะกระเถิบดีขึ้นมาอย่างน้อยพอดาวราหูออกไปแล้วเนี่ยความความหวั่นไหวในอารมณ์ของคุณเนี่ยจะหายไปนะต้องบอกเห็นเด่นชัดคือพวกคนโสด ก่อนหน้านี้คนโสดปีหกหนึ่งจะรู้สึกเหมือนจะอยู่ไม่ได้ในโลกนี้ทำไมมองไปทางไหนก็มีแต่คนมีคู่หรือไปทางไหนก็มันเหมือนกับเมื่อไหร่จะเจอคนที่ใช่สักทีเหมือนคุณวิ่งตามใครตลอดเวลาแต่พอเข้าปีหกสองคุณจะรู้สึกว่าโปร่งโล่งและจะมีความสุขกับตัวเองมากขึ้น เมื่อตอนดาวราหูย้ายไปคุณจะรู้สึกว่าฉันก็จะอยู่ได้บนโลกใบนี้ด้วยตัวเองมีที่ทางของตัวเองไม่จำเป็นต้องไปวิ่งตามใครแล้วถ้ารักดีๆยังไม่มีมาฉันก็จะขออยู่กับตัวเองอยู่กับงานอยู่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัวรักตัวเองมากขึ้นนะไม่ไปวิ่งตามเงาของใครต่อไปแล้วนะคะหลายๆคนจะเป็นแบบนี้คือเสถียรขึ้นในเรื่องราวของความรู้สึกนะแต่ก็อาจจะมีกรกฎบางคนที่ยังมีติ่งๆค้างๆอยู่นะคะคือบอกแล้วนี่เป็นเพียงภาพรวมแต่หลายๆคนจะรู้สึกมันมันมี inner ที่ดีๆข้างข้างในของเราออกมานะคะ แล้วก็นะแต่สำหรับคนที่มีคู่ต้องบอกคนที่มีคู่เนี่ยนะคะหลายๆคนยังมีปัญหาเขาไม่เรียกปัญหาเขาเรียกว่ามีรักทางไกลนะอาจจะเจอกันแบบไม่ได้เจอกันตลอดนะหลายๆคนอาจจะต้องแบบเจอกันแบบห่างๆแบบห่วงๆบางคนทำงานกันคนละที่อยู่กันคนละประเทศอยู่คนละจังหวัดนะแต่ต้องบอกว่าเป็นแบบนี้กลับดีคือบางทีต้องบอกว่าเพราะว่า ดวงความรักของชาวกรกฎตอนนี้ยังยังเดินอยู่ในภพอริบางทีการที่คุณอยู่กับคู่คุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณทะเลาะกันได้ดังนั้นอยู่กันแบบห่างๆแบบห่วงๆเนี่ยสำหรับคู่ไหนที่ยังไม่ได้แต่งงานไม่ได้ร่วมบ้านกันก็อาจจะดีนะคะบ้านเธอบ้านฉันคิดถึงมาเจอกันมาจอยกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะจะดีจะดีกว่านะคือถ้ามาอยู่ร่วมกันเลยช่วงนี้มันอาจจะทะเลาะกันง่ายนะคะ หลายแต่หลายหลายท่านสำหรับชาวกรกฎนะคะในปีนี้ก็จะเป็นปีที่คุณสามารถตัด ตัดสิ่งที่ เขาเรียกตัดเงาอะตัดคนที่ไม่ได้ใจกับคุณนะแต่คุณไปผูกพันไว้กับเขาเองออกไปจากชีวิตได้หลายๆคนตัดตัวเองออกจากความรักที่อุบาทได้ความรักที่เขาไม่จริงใจกับเราความรักที่เขาหลอกลวงเราเราสามารถเลือกทางเดินของชีวิตเราได้สามารถไปเริ่มต้นใหม่ได้กับตัวเองจากแต่ก่อนจะเลิกไม่รู้กี่ครั้งก็เลิกไม่ได้สักทีแต่พอปีหกสองคุณจะเข้มแข็งขึ้นจะปลดล็อกเรื่องราวเหล่านี้มากขึ้นจะยอมอยู่ด้วยตัวคนเดียวได้นะคะโดยที่ไม่ต้องไปอยู่กับความรักที่เขาไม่ใจกับคุณนะคะนะจะเป็นเรื่องราวแบบนี้หรือใครมีปัญหารักสามเศร้ามาก่อนหน้านี้เคลียร์อะไรกันไม่ได้ไปไม่ได้สักที ปีนี้อาจจะเป็นปีหนึ่งที่คุณบอกว่าฉันขอเดินหน้าดีกว่าไม่ไม่อยู่กับเรื่องราวแบบนี้แล้วนะคะนะแต่สำหรับคนที่มีแต่งงานแล้วก็บอกแล้วนะปีนี้มันจะมีปัญหาลิ้นกับฟันกันได้ง่ายดังนั้นอาจจะถ้าช่วงไหนไม่สบายไม่ไม่ไม่ค่อยโอเคกันก็อาจจะอยู่กันคนละมุมบ้านกันก่อนก็ได้นะคะอ่าเป็นแบบนั้นจะดีกว่าคือไม่ต้องติดกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะให้มีพื้นที่ส่วนตัวซึ่งกันและกันบ้างจะดีค่ะ ทีนี้วกกลับมาเรื่องสุขภาพนะคะต้องบอกเรื่องสุขภาพของชาวกรกฎนะปีนี้โดยภาพรวมปีนี้ชาวกรกฎจะดูแลตัวเองมากขึ้นหลังจากที่จิตระเบิดไปแล้วในปีหกหนึ่งบางคนเนี่ยกินบำบัดความเครียดบางคนดื่มบำบัดความเศร้าแต่พอเข้าปีหกสองปีนี้ปีหกสองพอดาวราหูย้ายไปคุณจะรู้สึกว่าพอละจบสักทีชีวิตแบบนั้นหลายหลายคนจะกลับมาดูแลตัวเองปล่อยตัวเองทรุดโทรมมานานนะดูแลตัวเองนะคะดูแลสุขภาพตัวเองนะให้สวยสดงดงามหล่อเหลานะกลับมามีชีวิตชีวาเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะยังไงถ้าชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของเก๋เพื่อนๆของคุณได้มีความสุขร่วมกันด้วยค่ะ สำหรับท่านที่มาดูใหม่นะคะอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel เสริมดวงนิดนึงนะคะชาวกรกฎ ปีนี้นะคะในเมื่อดวงดาวเริ่มเดินดีสิ่งดีๆเริ่มเข้ามาอยากให้ชาวกรกฎนะคะเขาเรียกพยายามทำใจให้เป็นสมาธิเนาะพยายามอยู่กับสติ ใครไม่ได้มีโอกาสได้มีเวลาอยากที่อยากจะไปปฏิบัติธรรมบ้างก็เดินทางไปไปแสวงบุญปฏิบัติธรรมบ้างก็ได้นะคะถ้าคิดอยู่แล้วเหมือนจะไปจะไปไม่ได้ไปสักทีถ้าคนไหนคิดอย่างนี้อยู่ขอให้ปลีกเวลาไปจะดีมากหรือถ้าคนบางคนบอกโอ้ไม่มีเวลาไปทำงานยุ่งมากเลยก็สวดมนต์ไหว้พระที่บ้านก็ได้นะคะการสวดมนต์เนี่ยเป็นการฝึกฝึกสมาธิอย่างหนึ่งทำให้คุณใจเย็นแล้วก็นิ่งขึ้นนะแล้วก็แผ่เมตตาให้กับตัวเองบทสวดมนต์ไหนก็ได้ค่ะที่คุณรู้สึกคุณสวดแล้วเนี่ยทำให้คุณสงบคุณนิ่งนะสวดช้าๆนะคะสวดให้ตัวเราฟังนี่แหละค่ะไม่ต้องไปให้ใครฟังให้ใจเราโน้มนำไปตามคำของบทสวดเหล่านั้นนะสวดเสร็จแล้วแผ่เมตตาให้กับตัวเองนะคะสำคัญที่สุดนะให้เรามีพลังก่อนนะเราจากนั้นเราจะแผ่เมตตาให้กับผู้ใดก็ว่ากันไปละค่ะหรือใครจะทำทานด้านอื่นด้วยก็ได้นะถ้าช่วงนี้เรามีเงินมากอาจจะแบ่งเงินของคุณไปทำทานช่วยสัตว์ช่วยได้หลากหลายรูปแบบอะค่ะ เหมือนเก๋จะพูดเสมอเลยนะคะหรือจะทำบุญกับพระสงฆ์องค์กรสาธารณกุศลอะไรได้หมด เก๋จะพูดอยู่ตลอดนะคะว่าการทำบุญทำกุศลเนี่ยมันคำว่าน้อยเนี่ยไม่มีไม่ได้อยู่ที่ตัวเงินนะคะอยู่ที่จิตที่คิดจะให้เพียงคุณให้เนี่ย จิตคุณคิดจะให้แล้วคุณควักเงินปั๊บออกไปแล้วเนี่ย มากน้อยไม่สำคัญแต่นั่นกุศลก็มาแล้วล่ะค่ะขอคุณมีจิตที่คิดจะให้ด้วยจิตที่แบบเราพร้อมที่จะให้จริงๆอันนี้ก็ถือเป็นกุศลหนึ่งที่แรงมากๆแล้วนะคะ ก็ไปแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ